ในทุกองค์กรครับมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ตำรวจที่เป็นไม่ดี ผมยืนยันต่อพี่น้องสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านว่า ถ้าปรากฏข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือผู้ใดก็ตาม ผมจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด และไม่มีช่วยเหลือ อย่างแน่นอนซึ่งตรงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดคุยกับผมว่าไม่ว่าเป็นใครก็ตามท่านผบ.ดำเนินคดีให้หมด ผมก็จะยืนยันด้วยตัวตนของผมว่า ผมจะ เด็ดขาดกับผู้ที่ทำกระทำผิดเรื่องนี้ เพราะเป็นเรื่องที่บั่นทอน ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน อย่างยิ่งนะครับ ขณะนี้สำนักงานชาติเรากำลังถูกพายุโหมกระหน่ำโจมตีเรื่องภาพลักษณ์ ที่ถูกกล่าวหา ว่า จากบุคคลภายนอกผมย้ำนะครับว่าจากบุคคลภายนอก ที่กล่าวหาว่า ตำรวจ เป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่ในประเทศไทย ขีดเส้นใต้ครับการกล่าวหาว่าตำรวจ เป็นขีดเส้นใต้ครับองค์กร นั่นหมายความว่า เป็นการกล่าวหาตำรวจทั้งประเทศ และเป็นการกล่าวหาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่รุนแรงมาก รู้สึกยังไงครับเจ็บปวดครับ เจ็บปวดผม อดทน ตั้งสติ และทำงานมาจากการถูกโจมตีมันนี้มาโดยตลอดครับ แต่การกล่าวหาอย่างรุนแรงเช่นนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าตำรวจทั้งประเทศ รับไม่ได้ อย่างไรก็ตามครับ จะกล่าวหากันอย่างไรก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายครับ แต่สำนักงานชาติ ให้คำมั่นสัญญากับท่านนายกรัฐมนตรีครับ เราจะมุ่งมั่นทำงาน ก้มหน้าก้มตาและจะปฏิบัติตามบันทึกความเข้าใจนี้ให้บังเกิดผล ตามนโยบายของรัฐบาลและ ความตั้งใจของท่านนายกรัฐมนตรี อย่างแน่นอนครับขอบพระคุณครับ